สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายสรุปเกี่ยวกับพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 ในหมวดที่ 3 การลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ มาตรา 16 ถึง 21 มาตรา 16 บรรดาชายซึ่งมีสัญชาติไทย เมื่อมีอายุย่างเข้า 18 ปี ในพุทธศักราชใด ให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน ภายในพุทธศักราชนั้น โดยจะได้รับใบสำคัญสด9เมื่อลงบัญชีณอำเภอใดแล้ว อำเภอนั้นจะเป็นภูมิลำเนาทหารของทหารกองเกินผู้นั้น ภูมิลำเนาทหารเป็นภูมิลำเนาเฉพาะ ไม่เกี่ยวข้องกับทะเบียนบ้านหรือสำมะโนครัว ผู้ใดไม่สามารถไปลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองได้ ต้องให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้ไปแจ้งแทน ให้นายอำเภอสอบสวน เมื่อเห็นว่าถูกต้องให้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ ถ้าไม่มีผู้มาแจ้งแทน ให้ถือว่าผู้นั้นหลีกเลี่ยง ขัดขืน ไม่มาลงบัญชีทหารกองเกิน ผู้ซึ่งได้ลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรา 16 นี้แล้ว ให้ถือว่าเป็นทหารกองเกิน ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม ของพุทธศักราชถัดไป การลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรานี้ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และแบบที่กำหนดในกฎกระทรวง สถานที่ที่ต้องไปแสดงตนขอลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรา 16 ต้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอท้องที่ที่เป็นภูมิลำเนาของบิดาหรือมารดา หรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณี กำหนดเวลาในการไปลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรา 16 ให้เวลาสิ้นสุดไว้เพียงสิ้นเดือนธันวาคมของปีที่มีอายุครบ 17 ปีบริบูรณ์ หรือย่างเข้า 18 ปี แต่ตามวิธีนับอายุที่ได้กล่าวมาแล้ว ผู้ใดจะมีอายุย่างเข้าอายุใหม่ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่ต้นปี ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ากฎหมายกำหนดระยะเวลาให้ไปลงบัญชีทหารกองเกิน ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงเดือนธันวาคม ของปีที่มีอายุย่างเข้า 18 ปี เมื่อเลยกำหนดเดือนธันวาคมไปแล้ว ไม่ไปขอลงบัญชีทหารกองเกิน และไม่มีผู้ไปแจ้งแทนด้วย ถือว่าผู้นั้นหลีกเลี่ยงขัดขืน มีความผิดตามมาตรา 44 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 300 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ ถ้าก่อนที่เจ้าหน้าที่ยกเรื่องขึ้นพิจารณาความผิด บุคคลนั้นได้มาขอลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเอง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 100 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 17 ในเดือนกันยายนทุกปี ให้นายอำเภอจัดการประกาศให้ผู้ที่มีอายุถึงเขตที่จะต้องลงบัญชีทหารกองเกินไปลงบัญชีทหารกองเกินตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 16 ประกาศเช่นว่านี้ให้นายอำเภอปิดไว้ณที่ว่าการอำเภอและณที่เปิดเผยตามชุมชนในท้องที่นั้นกับให้นายอำเภอส่งประกาศให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อนำไปแจ้งให้ราษฎรในท้องที่ของตนทราบด้วย มาตรา 18 บุคคลซึ่งยังมิได้ลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอพร้อมกับคนชั้นปีเดียวกันเพราะเหตุใดๆก็ดีถ้าอายุยังไม่ถึง 46 ปีบริบูรณ์ให้ปฏิบัติทำนองเดียวกับมาตรา 16 ภายใน 30 วันนับแต่วันที่สามารถจะปฏิบัติได้แต่จะให้ผู้อื่นแจ้งแทนไม่ได้ถ้านายอำเภอจะเรียกตัวลงบัญชีทหารกองเกินก็ย่อมทำได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงกำหนดเวลาดังกล่าวแล้ว ผู้ที่ลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรานี้แล้วให้ถือว่าเป็นทหารกองเกินตั้งแต่วันลงบัญชีทหารกองเกินการลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรานี้แบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ 1. ลงบัญชีทหารกองเกินในระหว่างมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์และยังไม่ครบ 30 ปีบริบูรณ์เป็นทหารกองเกิน 2. ลงบัญชีทหารกองเกินเมื่ออายุ 30 ปีบริบูรณ์ไปแล้วเป็นทหารกองหนุนประเภทที่ 2 ผู้ที่ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรา 18 มีความผิดตามมาตรา 44 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 300 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ แต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่ยกเรื่องขึ้นพิจารณาความผิด บุคคลนั้นได้ไปแสดงตนขอลงบัญชีทหารกองเกินเสียก่อนด้วยตนเอง ต้องระวังโทษเพียงปรับไม่เกิน 100 บาท หรือจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 19 เมื่อจำเป็น นายอำเภอมีอำนาจประกาศเรียกบุคคลที่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ที่อำเภอ ตามมาตรา 16 หรือมาตรา 18 แล้วไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินใหม่ได้ ภายในกำหนด 90 วัน นับตั้งแต่วันประกาศ ประกาศเช่นว่านี้ ให้นายอำเภอปิดไว้ณที่ว่าการอำเภอ และณที่เปิดเผยตามชุมชนในท้องที่นั้น กับให้นายอำเภอส่งประกาศให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนำไปแจ้งให้ราษฎรในท้องที่ของตนทราบด้วย ผู้ใดไม่สามารถจะไปลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองได้ ต้องให้บุคคลซึ่งบรรลุนิติภาวะ และพอจะเชื่อถือได้ไปแจ้งแทน ถ้าไม่มีผู้แทนให้ถือว่าผู้นั้นหลีกเลี่ยงขัดขืน มาตรา 19 นี้ เป็นการบัญญัติเผื่อไว้เมื่อมีเหตุจำเป็น เช่น ไฟไหม้ที่ว่าการอำเภอ หรือน้ำท่วม หรือเกิดสงครามที่ว่าการอำเภอถูกทำลาย ทำให้หลักฐานทะเบียนบัญชีต่างๆ ที่เจ้าหน้าที่รับลงบัญชีทหารกองเกินไว้ ถูกทำลายหรือสูญหายไป การลงบัญชีทหารกองเกินใหม่ตามมาตรานี้ เจ้าหน้าที่จะจัดการออกใบสำคัญให้ใหม่ และถ้าใบสำคัญชำรุดหรือสูญหาย ก็ต้องดำเนินการเช่นเดียวกับมาตรา 16 ผู้ที่ต้องปฏิบัติตามมาตรานี้ ไม่ได้หมายเฉพาะเจาะจงแต่ผู้ที่เป็นทหารกองเกินเท่านั้น แต่หมายรวมทั้งผู้ที่ได้ลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอตามมาตรา 16 หรือตามมาตรา 18 และทหารกองหนุนทุกประเภทด้วย ส่วนผู้ที่ปลดพ้นราชการทหารแล้วคงไม่ต้องปฏิบัติ เพราะความมุ่งหมายในการลงบัญชีทหารกองเกิน ก็เพื่อทำทะเบียนหลักฐานไว้สำหรับเรียกตัวเข้าเป็นทหารต่อไป เมื่อปลดพ้นราชการทหารแล้ว เรียกเข้าเป็นทหารอีกต่อไปไม่ได้ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำทะเบียนหลักฐานกันใหม่ การลงบัญชีทหารกองเกินใหม่ตามมาตรานี้ ผ่อนผันให้ผู้อื่นไปแจ้งแทนได้เช่นเดียวกับมาตรา 16 ถ้าไม่มีผู้ไปแจ้งแทนตามกำหนด มีความผิดตามมาตรา 44 เช่นเดียวกับมาตรา 18 มาตรา 20 บุคคลตามมาตรา 13 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 3 ให้ยกเว้นไม่ต้องลงบัญชีทหารกองเกิน การบังคับให้บรรดาชายที่มีสัญชาติเป็นไทยตามกฎหมาย ต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินตามมาตรา 16 ก็ดี หรือมาตรา 18 ก็ดี ไม่ได้บังคับให้ต้องลงบัญชีทหารกองเกินทุกคน มียกเว้นให้ตามมาตรานี้สำหรับบุคคล 2 ประเภท สำหรับบุคคล 2 ประเภทที่ได้รับยกเว้นคือ 1. บุคคลตามมาตรา 13 วงเล็บ 1 ซึ่งได้แก่พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หรือที่เป็นเปรียญและนักบวชในพระพุทธศาสนาแห่งนิกายจีน หรือยวนที่มีสมณศักดิ์ แต่ความจริงพระคุณท่านทั้งหลายนี้กว่าจะมีสมณศักดิ์หรือได้เปรียญส่วนมากก็มีอายุผ่านชั้นการลงบัญชีทหารกองเกินมาแล้ว จึงได้รับสิทธิ์แต่เพียงยกเว้นไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการในมาตรา 13 พระภิกษุที่มีสมณศักดิ์หมายถึงยศของพระ เช่น เป็นพระครู พระชั้นเทพหรือชั้นธรรม เป็นต้น ส่วนตำแหน่งของพระไม่เข้าความหมายของมาตรานี้ เช่น เป็นเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ อย่างนี้เป็นตำแหน่ง ไม่ใช่สมณศักดิ์ จึงไม่ได้รับการยกเว้น 2. บุคคลตามมาตรา 13 วงเล็บ 3 ซึ่งมีรายละเอียดดังกล่าวมาแล้วในมาตรา 13 เช่นเดียวกัน ข้อที่น่าสังเกตก็คือว่า ความจริงบุคคลตามมาตรา 13 วงเล็บ 3 ไม่ใช่บุคคลที่ได้รับการยกเว้นเฉพาะตามมาตรา 16 มาตรา 18 หรือมาตรา 13 เท่านั้น แต่เป็นการยกเว้นให้ไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารเลยทีเดียว บุคคลตามมาตรา 13 วงเล็บ 3 ได้แก่ บุคคลซึ่งไม่มีคุณวุฒิที่จะเป็นทหารได้เฉพาะบางท้องที่ ซึ่งกฎกระทรวงฉบับที่ 45 ได้กำหนดประเภทและที่อยู่ของบุคคลพวกนี้ไว้โดยละเอียดแล้ว แต่ความไม่มีคุณวุฒิในที่นี้มุ่งหมายไปถึงคุณลักษณะมากกว่า เพราะบุคคลพวกนี้เป็นผู้ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ ภาษา ขนบธรรมเนียม ประเพณีก็ไม่เหมือนกัน อาหารการรับประทานก็แตกต่างกันไปคนละอย่าง นอกจากนั้น ความเชื่อถือในเรื่องต่างๆ ก็ไม่เหมือนกัน เช่น พวกมูเซอร์ พวกแม้ว ที่มีอยู่ในจังหวัดภาคเหนืออยู่บนที่สูง เช่นตามยอดเขา เมื่อลงมาพักค้างคืนในหมู่บ้านข้างล่าง จะผิดอากาศไม่สบาย เขาจะโทษว่าเป็นเพราะผิดผี ด้วยเหตุที่ชนพวกนี้ยังไม่เจริญ จึงยังไม่บังคับให้เป็นทหาร มาตรา 21 บุคคลดังต่อไปนี้ไม่ต้องไปแสดงตนต่อนายอำเภอ ตามมาตรา 16 มาตรา 18 หรือมาตรา 19 คือ 1. สามเณรเปรียญ 2. ผู้ซึ่งอยู่ในระหว่างควบคุมหรือคุมขังของเจ้าพนักงาน แต่ให้ลงบัญชีทหารกองเกินไว้ตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และแบบที่กำหนดในกฎกระทรวง ผู้ที่ได้รับการยกเว้นตามมาตรานี้ได้แก่บุคคล 2 ประเภทคือ 1. สามเณรเปรียญ สามเณรเปรียญไม่ต้องไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ เป็นหน้าที่ของนายอำเภอจะต้องจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการลงบัญชีทหารกองเกิน ให้ถึงอารามหรือวัดที่สามเณรนั้นพักจำพรรษาอยู่ การลงบัญชีทหารกองเกินโดยวิธีนี้ แม้จะเกินกำหนดตามมาตรา 16 หรือมาตรา 18 หรือมาตรา 19 ก็ไม่มีความผิด เพราะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ต้องดำเนินการภายในกำหนดเอง มาตรานี้ยกเว้นให้เฉพาะสามเณรเปรียญ ถ้าเป็นสามเณรเฉยๆ หรือสามเณรนักธรรม ต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินด้วยตนเองที่อำเภอ 2. ผู้ที่อยู่ในระหว่างควบคุมหรือคุมขังของเจ้าพนักงาน บุคคลประเภทนี้ไม่ต้องไปลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ เพราะไม่สะดวกต่อการควบคุม ถ้ามีจำนวนมากก็ยิ่งเกิดความไม่สะดวกมากยิ่งขึ้น จึงงดเว้นไม่ให้ตัวต้องไปเอง บุคคลประเภทนี้ให้นายอำเภอท้องที่ ส่งใบแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน ไปให้เจ้าพนักงานผู้ควบคุมหรือคุมขัง เพื่อให้ผู้ที่อยู่ในระหว่างควบคุมหรือคุมขัง กรอกข้อความตามรายการในใบแสดงตน เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะจัดส่งบัญชีรายชื่อ ให้อำเภอภูมิลำเนาจัดการลงบัญชีทหารกองเกินให้เอง โดยตัวไม่ต้องไป สุดท้ายนี้หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องการลงบัญชีทหารกองเกินที่อำเภอ มาตรา 16-21 วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ